สวัสดีครับ จากช่อง YouTube จ่าใจ M1 ตอนนี้เสนอตอน การเกษตรแบบพอเพียงครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับผม เลี้ยงกบเลยครับ ของผู้กองท่านครับ ผู้กองไหนก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกครับ ท่านไม่ต้องการเอ่ยนาม แต่ท่านทำได้สวยงามเหลือเกินครับ กบครับกบ อบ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 ครับ ไม่ต้องไปหา ตามทุ่งนาครับ เลี้ยงเลยครับ ตัวใหญ่อ้วนพี่แข็งแรงครับ กินอร่อยครับหอยด้วยครับผม เห็นไหมครับ สวย ผู้หมวดท่านให้เกียรติ บริจาค เพื่อเป็นอาหารเย็น <laughs> คุณ ปลาเข็งครับเนี่ยปลาเข็งปลาเข็งยักษ์เข็งไง ก็ดีใจนะเพื่อนครับไอ้ไส้เพิ่น เริ่มหายป่วยแล้วเพิ่นผ่าตัดครับผมกระดูกทับเส้นว่ามันสิบ่ไปว่ายั่ง ซึ่งในมื้อนี้เพิ่นได้เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เดี๋ยวก็แล่นได้ครับผม ส่วน เฮ็ดเหงื่อเข้าตาไป <laughs> อย่าว่าน้องนุ่งมารังแกเด้อมา เฮ็ดให้ เหงื่อเข้าหูเข้าตา เอาดีได้ปากมือเนี่ย ถ้าจะดีผมว่าเอา เอาปลาเข็งให้สักตัวดีไหม
ปลาเข็งนั่นปลาเข็งแม่พันธุ์กำลังไข่ปลาเข็งไข่
เออ ครับครับไม่เป็นไรครับ
เออ ปลาดุก
ขอบคุณผู้กองครับผมแสบตาครับผม
โอเคครับโอเคโอ้ย
ตกเลยครับ
เดี๋ยว ล่างดีๆ
ลงครับ จะเป็นลาบกินแซ่บๆครับผมลาบแซ่บ
เออรายการ